สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีมีสาระนะครับที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่การต่อนกเขาใหญ่นะครับมาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ ที่กำลังหัดเลี้ยงนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ นะครับวันนี้นะครับ มาพบกับเจ้าสระบุรีนะครับซึ่งมาอยู่กับผมได้ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ วันที่สองแล้วนะครับก็ มาอยู่บ้านก็ขันอะไรครูปกตินะครับพี่น้องครับ แต่ว่ารู้สึกว่านกจะตกใจช่วงช่วงเอากรงลงมานะครับอาจจะอยู่กับปลานี่อาจจะอาจจะแมวนะครับพี่น้องครับอาจจะตกใจแมวนะครับแรกๆตกใจอยู่เมื่อกี้ผมก็ให้เขาได้ปรับตัว นะครับปรับตัวปรับตัวสักนิดนึงแล้วก็ดีขึ้นนะครับอาการดีขึ้นนะครับหลังจากที่ชนกรงนะครับเมื่อกี้นี้ นะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของการวางกรงกับพื้นอยู่นะครับนกตัวนี้นะครับแต่ก็ดีขึ้นแล้วครับนะครับไม่มีปัญหานะครับทีนี้นะครับที่ผมมาทำคลิปวันนี้ก็คือผมจะมา ตามที่ผมได้ถามป๋าคือนกตัวนี้คือมันไม่กินข้าวเปลือก นะครับนกไม่กินข้าวเปลือก นะครับซึ่ง คือผมเคยเล่นนะครับนกที่ไม่กินข้าวเปลือกนี่ผมเคยพูดประจำนะครับ นกที่ไม่กินข้าวเปลือกนี่นกแรงมันจะตก นะครับอันนี้คือสูตรของผมหรอกพี่น้องครับแต่ถ้ามันกินได้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น แนวทางที่ดีนะครับผมถ้านกมันกินนะแต่ถ้านกมันไม่กินก็ไม่เป็นไรครับพี่น้องครับเพราะว่า เขาไม่เคยกินนะครับก็ไม่เป็นไรแต่เขาก็ยังคึกยังขันปกตินะครับสำหรับเจ้าสระบุรีนะครับก็คึกดีครับผมนะมาอยู่นี่ก็คึกดีไม่มีปัญหาหรอก นะครับจริงๆไม่ให้กินก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้า เขากินข้าวเปลือกเนี่ยนะครับพี่น้องมันจะ มันจะดีขึ้นแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าดีขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าอาหารของปลาดองให้เนี่ยครับก็ส่วนมากก็จะเป็นเม็ด พวก เม็ด ข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะ มันก็กินอันนี้คือเขาเคยกินเป็นประจำ นะครับแล้วก็มาใหม่ๆ นะครับหลังจากเอากรงห้อยนะครับผมก็เอาเม็ดมิลเลตให้นะครับก็กินเลยครับพี่น้องครับ แต่พอดีไม่ได้ถ่ายนะครับ อ่าพอที่ให้นกนกกินเม็ดมิลเลตเลยแสดงว่าปลาเคยเคยให้อยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ถ้านกตัวไหนที่มันเคยกินนะพี่น้องครับและมันไม่ได้กินนะแล้วสิ่งที่มันชอบเนี่ย มันจะกินทันที นะครับสำหรับนกที่ กินอาหารที่เคยกินนะครับเวลาท่านเอานกไปนี่คือ อย่าลืมนะครับอย่าลืมเอาอาหาร ตัวเดิมนะครับให้นกด้วยนะครับมันก็จะดีมาก นะครับแต่ผมดูแล้วก็คืออ่าเม็ดมิลเลตกับตรงเนี้ยนะครับมันเป็นเม็ดธัญพืชนะครับคือไม่ทำให้นกถ่ายขนหรืออ่า ขนร่วงแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นเม็ดถ้าเกิดเป็นอาหารเสริมอย่างเช่นอ่าอย่างเช่นหัวอาหารไก่อย่างเงี้ยนะครับ อ่าหรือว่าตัวยาอย่างอื่นนะครับที่ท่านเคยให้นกกินแล้วเอาให้นกกินอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้มันจะคึกอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นมันมีสิทธิ์ที่จะถ่ายขน นะครับแต่ถ้าเป็นเม็ดธัญพืชนี่ก็คือ ไม่มีปัญหานะครับขออย่างเดียวว่าให้มันกินนะครับขอให้มันกิน เม็ด มิลเลตนะครับกับเม็ดพวกที่เป็นเม็ด ข้าวโพดต่างๆอย่างเงี้ยนะครับผมนะอันนี้คือมีปัญหานกก็กินมาแล้วครับนี่วันที่สองก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับขนไม่ได้ร่วงนะครับสำหรับเจ้าสระบุรีนะครับแต่ประเด็นหลักของผมคือผมอยากให้กินข้าวเปลือกนะครับก็ถือว่าเป็นการทดลองไปด้วยนะครับถือว่าเป็นการทดลอง ว่านกที่ไม่กินข้าวเปลือกเนี่ย จะกินไหม นะครับ แต่ผม นั่งคิดนั่งนึกอยู่นะครับว่าเอ๊ะนกภูเขาเนี่ย ผมว่านกภูเขานี่ก็คือนกป่าแบบว่าอยู่ในป่าอย่างเงี้ย คือมันเห็นอะไรนี่ผมว่า มันก็น่าจะกินนะพี่น้องครับ อ่า น่าคือน่าจะกินนะครับผม นะเพราะว่านกมันอยู่ในป่านี่ผมว่าน่าจะโอ้ครับพี่น้องครับได้ยินเสียง เจ้าขยะสองคูก็จะคูแล้วครับทีนี้ดูครับ <laughs> อ่า ครับใช้ได้ครับนกตัวนี้ จิตใจนะครับจิตใจดี นะครับอ่าและที่ประเด็นคือ ผมเอากรงมาด้วยครับเอากรงมาด้วยนะครับมันก็เลยแบบนั้นผมยังไม่เปลี่ยนนะครับผมจะไปเรื่อยๆก่อนนะครับสักอาทิตย์นึงแหละค่อยจะย้ายกรงนะครับ ทีนี้นะครับก็จะเอากระปุกนะครับกระปุกอาหาร นะครับกระปุกอาหารเข้าในกรง นะครับแล้วก็ดูซิว่า นกมันจะมีปฏิกิริยาในการกินหรือเปล่า นะครับเนาะก็เดี๋ยวขออนุญาต ไปตัดนะครับกระปุกอาหารแล้วก็เอามาใส่ในกรงให้นกก่อนนะครับ ครับก็ตัดมาเรียบร้อยนะครับเป็น กระปุกนะครับน้ำนะครับผมตัด แล้วก็เก็บมุมนะครับเก็บมุมไม่ให้มันคมนะครับถ้าเป็นแบบนี้มันจะคมบาด เท้าของนก นะครับผมก็เลยเก็บมุมโดยการใช้ไฟลนนิดนึง คงจะไม่ได้อยู่นานนะครับผมในในกรงนี้เอาสัก สักประมาณสัก ห้าหกวันนะครับก็คงจะย้ายย้ายกรงใหม่แล้วนะครับให้กับเจ้าสระบุรีนะครับกรงนี้ก็จะทดลองดูนะครับว่าจะกินข้าวเปลือกหรือเปล่านะครับส่วนกระปุกข้าวเปลือกหรือกระปุกหัวอาหาร นะผมจะเจาะตรงก้นด้วยนะครับพี่น้องครับเห็นไหมครับนี่ นะครับจะเจาะเป็นรูเล็กๆนะครับ เพื่ออะไรเผื่อแบบว่าฝนตกอย่างเงี้ยครับบางทีเราลืมเนาะนะบางทีสถานที่มันก็ไม่ได้ครับพี่น้องครับเนี่ยผมจะเจาะ ครับเจาะรูแล้วก็ให้น้ำนะครับเพื่อน้ำเข้าไปนะครับมันก็จะได้ไหลออกนะครับไหลออกน้ำไม่ขังในนี้นั่นเอง นะครับอันนี้ก็ใส่ข้าวเปลือกมีปัญหาอยู่แล้ว นะครับเนาะเดี๋ยวก็จะลองดูนะครับให้กับเจ้า สระบุรีนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเอา กระปุกนะครับเอาเข้าในกรงก่อนนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ กระปุกนะครับอาหารนะครับที่ ใส่เข้าไปเพิ่มนะครับอันนี้จะเป็นข้าวเปลือก นะครับส่วน หินนะครับหินกับดินนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับเอาเป็นว่าให้นกนั้น กินข้าวเปลือกก่อนเลยอันดับแรกนะครับเพราะว่าใจผมอยากให้กินข้าวเปลือก นะครับส่วนดินหินนี่ผมว่ายิ่งไม่น่าจะมีปัญหาเลยสำหรับนกภูเขา นะครับเพราะว่าเขาเจอเขาอะไรอยู่แล้ว นะเขาเจอเขาอะไรอยู่แล้วดินหินเขาต้องหากินง่ายอยู่แล้วภูเขามีอยู่แล้วดินหินนะครับนะแต่ว่าข้าวเปลือกนี่บางบางที่เหมือนที่ป่าดองว่านะครับผมอยู่ในสระบุรีตรงนั้นคือมันเป็นเขาอาจจะไม่มีคน ปลูกข้าวนะครับในส่วนที่เป็นภูเขาตรงนั้นนะครับก็อย่าลืมว่านกบางทีเนี่ยนะครับ นกมันบินหากินไกลนะพี่น้องครับอ่าไม่ใช่หากินใกล้ๆแถวนั้นนะครับผมมันอาจจะหากินแถวนั้นด้วยแล้วก็ เมื่อมันมีข้าวสุกนะครับเมื่อมันมีข้าวสุกนี่มันจะมันจะรู้โดยโดยสัญชาตญาณของมันเลยนะครับนกนี่เวลามัน เวลามันบินขึ้นสูงมันจะเห็นหมดเลยนะพี่น้องครับในระยะ เป็นเป็นสิบโลนี่ผมว่าได้เลยนะครับผมนะเวลามันบินขึ้นสูงๆครับมันจะมองเห็นนะครับเหมือนเราอยู่ที่สูงเลยพี่น้องครับ อ่าเมื่อเราเห็นอยู่ที่สูงนะครับมันจะรู้นะครับหรืออย่างอื่นนะครับคือเพื่อให้ว่าสัญชาตญาณในการหากินของเขา นะมันมีแน่นอนนะแต่ว่าบริเวณนั้นไม่มีนะครับ อ่ายิ่งเป็นนกภูเขานี่กลางวันเนี่ย มันอาจจะลงมาข้างล่างนะครับมาลงมาหากินอย่างเงี้ย นะครับส่วนตอนเย็นแล้วค่อยขึ้นไป นะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่านกตัวนี้ได้บนบนเชิงเขาหรือว่า อ่าอยู่ตามอ่าทุ่งนาที่มันเป็นภูเขานะครับอันนี้ก็ต้อง เดี๋ยวค่อยถามนะครับแต่คงไม่เป็นไรนะครับก็ ลองดูครับผมจะเอาข้าวนะครับเอาข้าวใส่ ในกระปุกดูนะครับเผื่อมันกินนะครับผมลองดูนะครับ ครับก็ใส่นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับข้าวเปลือกนะพี่น้องครับ ก็เป็นข้าวล้างน้ำธรรมดาไม่ได้ขัดนะครับข้าวขัดเอาไว้ให้นกต่อ นะครับส่วนข้าวนี้ก็ล้างแค่ แกลบนะครับแกลบกับไอ้พวกคายพวกฝุ่นอะไรออกเฉยๆนะครับก็จะมีเฉพาะ ข้าวเปลือกแต่ไม่ได้ขัด ขนมันออกนะครับส่วนข้าวที่ขัดขนให้นกต่อ <laughs> กินนะครับไม่ได้ลำเอียงนะครับแต่ว่ามันก็อย่างนี้แหละนะครับบางทีเราขัดก็ อาจจะยากนิดนึงนะครับเนาะ ไว้นกต่อนกฝึกอันนี้ก็เดี๋ยวลองดูเฉยๆครับผมนะถ้าเกิดมันกินก็คงจะได้กินข้าวขัดเหมือนกันนกตัวนี้นะครับเพราะว่าจะทำเป็น ไอ้นั่นอยู่นะครับนก ต่ออยู่นะครับ อ่านี่ก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับทีนี้ว่า จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ นกที่ไม่เคยกิน ข้าวเปลือกนะครับเดี๋ยวข้าวเปลือกให้กินนี่ จะเป็นอย่างไรนะครับก็ สงสัยอยู่ครับพี่น้องครับนกก็ยัง สงสัยอยู่นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ เอาขึ้นไปห้อยไว้นะครับเผื่อ เขากินนะเดี๋ยวจะลองไปแอบดูครับพี่น้องครับ <laughs> เขาจะเป็นยังไงมีปฏิกิริยากับข้าวเปลือกยังไงนะครับจะสงสัยไหมนะครับถ้าสงสัยแสดงว่า น่าจะกินได้หรือกินไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าไม่สนใจเลยก็นกก็จะไม่กิน นะครับพี่น้องครับเอาก็ประมาณนี้นะครับเช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำ คลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องที่เคยสำหรับที่มาก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับผมจะลอง เทลงพื้นดูครับพี่น้องครับ นกอาจจะนั่นอยู่ครับ โอ้ยจิกกินครับพี่น้องครับ กินอยู่ครับกินอยู่ นะครับ เมื่อกี้จิกนะครับเมื่อกี้จิกกิน นะครับจิกกินที่พื้น นะครับ กินครับกินครับนก นะครับกินแล้วหนึ่งเม็ด นะครับ สังเกตเห็นเลยนะครับเมื่อกี้ ครับจิกกินครับผม จิกอยู่ครับ สำหรับเจ้า สระบุรีนะครับผม เอาละ สรุปนะครับกินครับนกกินแน่นอนนะครับ สำหรับเจ้า สระบุรีนะครับผมเอาละ ถือว่าผ่านแล้วครับนะ ถือว่าผ่านแล้วถือว่าผ่านแล้ว นะครับก็ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับเพราะว่านกมันมันคือมันอาหารอยู่แล้วนะครับผม เราต้องกินอยู่แล้วนะครับ เนาะ นะครับผมเอาเม็ดข้าวลงเมื่อกี้จิกกินไปประมาณสามเม็ด นะครับสามเม็ด อ่าก็ ถือว่ามาดีแล้วครับมาดีแล้ว นะครับยังไงก็ จะให้กินแล้วครับทีนี้นะครับก็จะให้กิน ข้าวเปลือกนะครับเดี๋ยวดูรอดูอีกนะครับว่าจะ ชอบไหมนะครับเนาะ ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับผมถือว่ากินครับ